สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกบานไม่รู้โรยจากหลอดกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์มีหลอดนะคะ หนึ่งอันทำได้หนึ่งดอกนะคะ แล้วก็หลอดสีเขียวเอาไว้สำหรับทำใบค่ะ กรรไกรนะคะ เทปกาวสองหน้านะคะ ฟอร์เทปค่ะ อันนี้ไว้สำหรับเจาะนะคะ แล้วก็ลวดนะคะ เราก็นำลวดมานะคะ ความยาวประมาณ หกสิบ เซนค่ะ แล้วก็วัดไประหว่างหลอด ดึงก่อนใช้หลอดนี่ดึงตรงงอได้ออกก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำหลอดมาวัดกึ่งกลางของลวด แบบนี้ค่ะ ให้เหลือด้านซ้าย กับด้านขวาให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นนะคะ อ่า แล้วเราก็วัดไว้นิ้วจับไว้ตรงนี้ แปะด้วยเทปกาวสองหน้าค่ะ ตรงที่จับไว้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แปะไปกับลวดแบบนี้นะคะ แปะให้เท่ากับความยาวของหลอดค่ะ เรานำหลอดมาวัดนะคะ เท่านี้นะคะ ความยาวหลอด แล้วก็ตัดค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับเข้าหากันนะคะ ให้ลวดอยู่ข้างใน บีบให้แน่นๆ แล้วเราก็จะดึง แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็นำอันนี้พันให้ให้มันพันเข้ากันกับลวด เทปกาวสองหน้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปในหลอดนะคะ สอดเข้าไปเลย พอลวดโผล่แล้ว เราก็ดึง ให้เทปกาวที่เราพันไว้ อยู่ตรงนี้พอดีเห็นไหมคะเนี่ยเทปกาวที่เราพันไว้ ให้หลอดมันอยู่ตรงนี้พอดีกันแบบนี้ค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาด้านที่งอได้ไว้ตรงด้านขวามือนะคะ เริ่มซอยกันตรงที่งอได้ก่อนนะคะ เราจะระหว่างซอยนี้เราจะกรรไกรดัน ดันตัวเทปกาวสองหน้าที่เราพันลวดไว้ให้มันอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ เห็นนะคะ แล้วเราก็ซอยให้เป็นรีเป็นฟันปลาค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ฟันปลาแบบนี้นะคะ ทำไปให้สุดหลอดเลยค่ะ ดึงออกให้หมดนะคะ ตรงให้มันเห็นเป็นฟันปลานะคะ แล้วมันจะสวยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ได้เป็นฟันปลาแบบนี้ค่ะ เห็นนะคะ ขออนุญาตเก็บเศษหลอดนะคะ แล้วก็นำ เราจะเอาด้าน ด้านที่เป็นงอได้อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นนะคะ อยู่ขวามือนะคะ แล้วก็แปะด้วยเทปกาวสองหน้านะคะ เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ดึงเทปกาวสองหน้าออก แล้วก็จับลวด นี่คือขั้นตอนสำคัญนะคะ เป็นการทำดอกอะค่ะ จับลวดม้วนเข้ามา ตรงนี้ให้ลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้จะกลายเป็นก้านของดอกนะคะ ม้วนมา ค่อยๆม้วนไปค่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ เหมือนไหมคะ เห็นนะคะ บานไม่รู้โรย เราก็จับลวดตรงนี้นะคะ หักเข้าไป แบบนี้ ตรงนี้เห็นนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ จับลวดเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พันเข้าไปหมุนอยู่ตรงกลางแบบนี้ ตอนนี้จะทำเป็นก้านดอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ทำเป็นก้านออกไปด้านล่าง จะได้เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ บานไม่รู้โรย นะคะ ต่อไปเรามาทำใบกันค่ะ นำหลอดสีเขียวมานะคะ ตัดตรง ตรงนี้ออกมาค่ะ หนึ่งอันนะคะ อันนี้ทำใต้ดอกแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็อีกอันนึง จะยาวกว่าเมื่อกี้สักหน่อยประมาณนี้นะคะ ค่ะ ใช้แค่นี้เองค่ะ ใช้แค่นี้เอง แล้วเราก็นำหลอดอันสั้นนะคะ ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งเสร็จแล้ว ก็นำ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งแบบนี้ ตัดออกนิดนึง เพราะใบมันจะใหญ่เกินไปนะคะ ตัดออกแค่นี้นะคะ จากตรงกลาง ไปทางด้านขวามือ แบบนี้ กลับด้าน จากตรงกลาง ไปแบบนี้ มันจะได้เป็นแบบนี้นะคะ สามเหลี่ยม กางออกนะคะ กางออก นำอะไรก็ได้ค่ะ ที่ปลายแหลมนะคะ เจาะเข้าไปตรงนี้ค่ะ เจาะเข้าไปตรงกลางนี้นะคะ เหล็กแหลมอะไรก็ได้ค่ะ เจาะไป อ่ะ เสร็จแล้ว ขอตัวช่วยนิดนึงนะคะ จะทำใบวาดใบนะคะ จะได้เห็นชัดๆค่ะ จากที่เราเจาะนะคะ วาดเป็นใบนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็พับครึ่งเหมือนเดิม นำกรรไกรตัดจากตรงกลางแบบนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นรูปใบค่ะ พลิกด้าน จากตรงนี้ขึ้นไป เดิมนะคะ แค่นี้เองเราก็จะได้ใบละ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ค่ะ นำใบนะคะ เสียบเข้าไปที่ฐานดอก ที่เราเจาะไว้อะค่ะ เสียบเข้าไปเลย แบบนี้ เห็นไหมคะ ได้บานไม่รู้โรยละ สวยด้วย ง่ายด้วยค่ะ อ่า พักไว้นะคะ ทำใบอีกอันนึง อันนี้ใบจะยาวขึ้นหน่อยนึง นะคะ หลอดยาวกว่าเมื่อกี้ ผ่าครึ่งเหมือนเดิม พับครึ่ง นำด้านที่พับเข้าหาตัวเรานะคะ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย จากตรงกลาง ไปด้านข้าง แบบนี้ กลับด้าน จากตรงกลาง แบบนี้ค่ะ ได้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ อ่า เจาะรูเหมือนเดิม เจาะกึ่งกลางที่เราพับเมื่อกี้นะคะ อันนี้อาจจะเจาะใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง แล้วก็วาดใบเหมือนเดิมค่ะ อีกด้านหนึ่งก็วาดใบเหมือนเดิมนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เห็นนะคะ พับครึ่งค่ะ พับครึ่ง วาดเป็นรูปใบ ตัดเป็นรูปใบเหมือนเดิมค่ะ กลับด้าน เสร็จแล้ว ได้ใบแล้วนะคะ สวยไหมคะ แค่นี้เอง อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ นำใบอันนี้มาพักไว้ กับดอกที่เราทำเสร็จนะคะ แปะด้วยเทปกาวสองหน้านะคะ ที่ฐานดอก มันจะได้ไม่เลื่อนลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดค่ะ อ่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงเทปกาวสองหน้าออกค่ะ แบบนี้นะคะ พันเข้ากับลวด เดี๋ยวเราจะทับด้วยฟอลเทปค่ะ อ่า แปะฟอลเทปเลย ยาวลงมาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โอเค ได้แบบนี้แล้วเนาะ ขอตัวช่วยหนึ่งอันนะคะ อ่า เราก็จะมาทำแบบนี้ พันด้านล่างไว้ นี่นะคะ อ่า เราก็จะมาใส่หลอดที่เราเจาะรูให้ใหญ่ๆหน่อย ใส่หลอดใส่ใบลงไป เห็นนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ บานไม่รู้โรย จากหลอดเสร็จแล้วค่ะ ง่ายด้วยนะคะ นำประกอบเข้ากับช่อที่เราทำไว้ ก็จะได้ดอกบานไม่รู้โรยสวยๆแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ